เป้ยอยากทำเป็นไหมเป้ย เพื่อนๆมาให้กำลังใจ มีลูกๆมาให้กำลังใจ ก็ถือว่าเป็น หาอะไรแทนไม่ได้แล้ว นี่แหละเป้ย นะเป็นช่วงที่มีความสุขที่สุด นะถ้าพอไปเรียนปริญญาระดับอุดมศึกษาแล้ว จะมีเองเจอแล้ว มาส่งกำลังใจให้ค่ะครูขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่มาเปิดดวงตาให้ครูหวังจะขึ้นเวทีสักครึ่งชั่วโมงนี่แหละไม่ขึ้นจะทำให้ถือว่านะชีวิตนะของเรามีคุณค่า สวัสดีครับ ยอดเพชรสวัสดีตอนดึกๆภาระความรับผิดชอบแล้วนี่ นะเห็นอะไรบางทีเห็นใบไม้ปลิวก็ธรรมดาธรรมดา เนาะเห็นใบไม้ปลิวก็ทำกับ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน นะจะไปวัดวังน้ำเย็น นะเพราะได้ยินว่าเป็นวัดที่สวย เนาะยอดเพชรกินอะไรวันนี้ลูก ตอนนี้ยอดเพชรอยู่ที่ไหนอยู่ อยู่อยู่โคราชไหม นะไม่ไม่มีเหมือนของอำเภอเราของท้องถิ่นเราที่มีเราก็ก็ซื้ออยู่เนาะก็ไปอุดหนุนอยู่ยา สุริยาอยากทำเป็นไหมลูก คุณครูจะไปสอนให้ที่โรงเรียน นะไม่ไม่มีเหมือนของอำเภอเราของท้องถิ่นเราที่มีเราก็ก็ซื้ออยู่เนาะก็ไปอุดหนุนอยู่ อย่างมีงานอันกายชาติมีอะไรมาเนี่ย อาหารมันก็เป็นสินค้าที่อยู่ในท้องถิ่นของเรามีอยู่แล้ว นั้นการที่ ไปหารอบบ้านได้แล้วครึ่งชั่วโมงนะก็เลยว่าจะเอาอีกสักครึ่งชั่วโมง นะให้นาทีนะเป็นปกตินะคะลองดูเด้อ นะคะก็ นะกินข้าวหรือยังน้องปองกินข้าวหรือยังเอ่ย นะกินข้าวหรือยังเนาะเอ่ย เอ้ยก็เป็นครบครบปีไงเขาก็กลับมาทบทวนความจำให้เรารอบ นะรอบ ผมพูดผิดครับยี่สิบสี่ครับ ยี่สิบสี่วันมาค้าเสโลก เอ่อตั้งกลุ่มนะตั้งกลุ่มกันแล้วก็มา นัดหมายกันมาใช่อยู่นะเราเราเราจะต้องนะร่วมด้วย ภาระความรับผิดชอบแล้วนี่ นะเห็นอะไรบางทีเห็นใบไม้ปลิวก็ธรรมดาธรรมดา เนาะเห็นใบไม้ปลิวก็ทำเอาเส้นที่สี่ ทับเส้นที่สามแล้วก็สอด ใต้เส้นที่หนึ่ง ลูกขึ้นนอนหรือยังพ่ออาหารหลักของพ่อนั่นแหละ เออ เขาไม่ให้เรียกอาหารเสริม เป็นอาหารหลักน้ำยังอยู่ในชุดนะทำงานอยู่เลย นะอาบเสร็จนอนเลย นะคะอาบเสร็จนอนเลย นะก็จะข้างๆตัวเองนั่นแหละ นะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ใช้นะใช้ เฟซบุ๊ก กล่อมนอนบางทีฟังฟังเอาไปดูหนังฟังเพลงของ นะก็เลยอันแต่ก่อนนี่อุ้ยเห็นมีตลาดนัดมาไปแล้ว นะคะถ้าเป็นสินค้าที่ไม่มีเหมือนสดหรือบ่ได้เบิง บ่ได้เบิงหรือว่าวันมาค่ะเอ้า ทำไมตารางเรามีตารางติว เดี๋ยวนะยี่สิบสองติวยี่สิบตา ก็ไม่เป็นไร สุขที่มี นะในช่วงวัยรุ่นเนี่ยเป็นช่วงที่มีความสุขที่สุด นะเขาบอกว่าวัยรุ่นเนี่ยเป็นวัยที่ฟ้าคัดเทล นะคะ พาสเทล จะฟ้าก็ไม่เชิงฟ้าเยอะแล้วเราจะได้ปิดเทอมวันไหนยอดเพชร เราได้ปิดเทอมวันไหนคะ คิดฮอดครูหลายครับ นะพักผ่อนเลยนะขึ้นนอนแล้วลูกๆลูกๆล่ะนอนหรือยัง ลูกๆนอนหรือยังคะ ก็นะทำไปเนาะตะกี้นี่ก็ไปขึ้นเวทีของ นะของของเพื่อนๆที่เคยเป็นเพื่อนถ่ายทอดสดสดชื่นไปหมดอะทุกอย่างเลย นะฉะนั้นก็นะจงทำในทำชีวิตในห่วงที่เราเป็นวัยรุ่นน่ะให้มี ฉะนั้นก็นะต้องไปดูวันที่ยี่สิบเอ็ด นะเป็นช่วงติวพอดีก็เลยว่า นะติวก็อาจจะนะนะคะจะมีเพื่อนไหมตอนขึ้นเพราะว่าช่วงหนึ่งทุ่มจะมีคนไลฟ์สดเยอะมากตะกี้ก็เพิ่งลงเวทีของของของเพื่อนสนมนะสี่ดวงตาใครบ้างเนาะ นะสี่ดวงตามีพี่จับเนาะมันบอกมีคุณทิตวี นะคุณทิตวี ขึ้นเวทีช้าหน่อยจากคุณเกสร นะพอดีว่านะ ลูกสาวมานะคะก็เลยนั่ง นะทานข้าวเลยไม่คึกครื้นเนาะ เลยไม่คึกครื้น ตอนนี้พ่อบ้านก็จะนะเข้ามานอนแล้ว นะเราได้รับพลังลบเข้ามาใจเราก็หดหู่ไปด้วยนะคะฉะนั้นถ้าไม่อยากรับเอาเอาสิ่งที่มัน วันนี้พ่อเมื่อวานงานวันเกิดป้าดังเพิ่งแจ้งเอาอ้าวอยู่บ้านนี่ติลูก อ๋อ มีอยู่บ้างแล้วล่ะแต่มันมันมีน้อยไงเนี่ยอย่างเงี้ย นะมีน้อยก็เลยนะทำเพิ่ม นะเมื่อเช้าก็ได้ไปติดชื่นไปหมดอะทุกอย่างเลย นะฉะนั้นก็นะจงทำในทำชีวิตในห่วงที่เราเป็นวัยรุ่นน่ะให้มีข้างๆตัวเองนั่นแหละ นะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ใช้นะใช้ เฟซบุ๊ก กล่อมนอนบางทีฟังฟังเอาไปดูหนังฟังเพลงของให้ดูว่าวันวาเลนไทน์มีความเป็นมาอย่างไร นะคะ นะทำไมถึงเรียกว่าเป็นวันวาเลนไทน์กฎเนาะไม่ผิดกฎ นะก็ทำได้อยู่นะคะ นะที่จับก็อ่านหนังสือไป นะเหมือนเด็กหญิงกุ๊กกิ๊กไม่เห็น เอ่อหนึ่งกับสองอีกเป็นบอกนะ ไปสอบเหมือนสอบกับหนึ่งกับสองอีกเป็นรอบ นะรอบอีกรอบหนึ่งสอบสามแสดงว่าเราขึ้นไม่ตรงเวลา ถ้าเราขึ้นไม่ตรงเวลาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นะ เอาละแต่นี้ มันก็เปิดรับอยู่แล้ว หรือไม่ก็ตาม นะ ยากยากเนี่ย เรียนยากมากอืม นะยากนี่ยาก อยากใช้สมาธิทำฐาน นะทำเอาริบบิ้นสี่อันทำ ผู้หวังมองหาตังเหรียญกำลังทำเหรียญโปรยทานพอดีว่าวันเสาร์ นะจะทำทันไหมนี่ว่าจะทำสักสี่สิบอันนะ เป้ยอยากทำเป็นไหมเป้ย ก็เลยอ่ะนะดู Facebook ดูอะไรไปพอรู้สึกนะบางทีเผลอหลับไปนะโทรศัพท์ก็ตกมือเป๊ะลงนะลงโอ้ยคุณครูกับเล่นเล่นหัวหัวอยู่ก็หกหนึ่งหกสองคือพวกเธอนั่นแหละ คือการคุณครูกับเห็นไปเอาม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 าสอบฉะนั้นก่อนจะพูดให้คิดก่อนว่าเมื่อพูดไปแล้ว นะทำให้เดือดร้อนเราไหมเดือดร้อนเขาไหม นะ ยังอยู่ในชุดนะทำงานอยู่เลย นะอาบเสร็จนอนเลย นะคะอาบเสร็จนอนเลย นะก็จะนะอันนี้ให้สุริยาสุริยาสีชมพูนะ สุริยาจะรับสีชมพูหรือรับสีแดงดี สีชมพูนี้ก็ว่านาทีจะเราจะได้น้ำมันลดอีกเนาะนะขอบคุณมากเลย นะวันนี้กินส้มตำครูการอร่อยมาก นะส้มตำไปไม่ได้ก่อนพูดเขาเรียกว่าก่อนพูดให้คิด ก่อนพูดออกไปให้คิด เพราะถ้าพูดออกไปแล้วมาคิดหลักของพ่อนั่นแหละ เออ เขาไม่ให้เรียกอาหารเสริม เป็นอาหารหลักนะเห็นใบไม้ปลิวก็หัวเราะเด้เขาว่า เป็นใบไม้ปลิวก็หัวเราะ นะแต่พอนะมานะมีอยากเป็นอะไร นะอย่างอย่างพี่ฟ้าเนี่ยเขาเขาตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่านะเขาอยากเป็นครูภาษาไทย นะนะส่งสัญญาณบอกหน่อยว่าเป็นใคร นะจะได้คุยต่อได้ด้วย นะส่งสัญญาณบอกหน่อย ว่าขยันจริงๆเลย นะอันขึ้นฮอดหมู่แม่ก็เลยว่าย่านย่านหมู่ขึ้นฮอดน้ำนะ ก็เลยมามาขึ้นเวทีค่ะนะนะคือเวลานะยี่สิบนะยี่สิบสองนาฬิกา นะเขาก็จะมาเตือนก่อนสิบห้านาที นะเขาจะดังลูกนะพี่ปอน นะมาแล้วมาแล้วสวัสดียามค่ำคืนครับ <laughs> ขึ้นยามไหนพี่จับก็มาเป็นกำลังใจให้คุยวังทำยังไงก็ต้องเป็นให้ได้ นะฉะนั้นเขาก็ไปเรียนนะวิชาเอกภาษาไทยใช่ไหม นะนั่นคือตั้งเป้าหมายเอาไว้ที่ไหนคะ นะคุณทิตวีขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาแวะเป็นกำลังใจให้ ไม่ว่าจะขึ้นเวทีตอนไหนคุณทิตวีตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดขึ้นมาเราก็อ๋อเราก็รู้แล้วว่าเราจะได้เวลาพักผ่อนของเราแล้ว เพราะนะครูหวังจะตั้งปณิธานของตัวเองไว้ว่า แล้วอีกสามสี่ดวงตาคือใครเอ่ย
ตอนนี้รถเปรี้ยวรถแขกที่น้อยอยู่
ก็กินได้เหรอ
นะ